อายโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับวิดีโอในวันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็มาอยู่กันในส่วนของเกมแนวต่อสู้ที่น่าสนใจนะคะ ในตอนนี้เลย นั่นก็คือ map นะที่มีชื่อว่า Fighters Era Act ทู นั่นเอง ส่วนในวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะ
นะคะ
ก็ใช่แล้วค่ะอย่างที่เราได้บอกไปในส่วนของแบบนี้เป็น map ที่ชื่อว่า Fighters Era Act ที่ สอง แล้ว ไม่รู้ว่า Act หนึ่งเนี่ยมันจะมีไหมนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเราเคยเล่นหรือเปล่าด้วยซ้ำแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเราจะมาทำการสอนเล่นแล้วก็มารีวิวแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูกันว่าเออมันเล่นยังไงหาในส่วนของศิลปะการต่อสู้ยังไง ในส่วนของอะไรต่างๆ อะไรเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราจะมาบอกกันอย่างแรกเลยเนาะในส่วนของตรงนี้จะเป็นหน้าต่างเข้ามาครั้งแรก จะมีการให้ส่งเป็นในส่วนของคุณสมบัติของเรา เป็นคล้ายๆกับอารมณ์แบบ skill ที่เราจะได้รับแล้วก็เป็น clan หรือว่าตระกูลที่เราจะได้อยู่นั่นเองนะคะซึ่งก็จะมีการให้ buff เนี่ยแตกต่างกันไปตามแต่ละที่เราได้มาด้วยเช่นกันเอาละคะแล้วก็อย่างแรกเดี๋ยวเรามาดูที่ฝั่งอ่าในส่วนของคุณสมบัติก่อน ซึ่งคุณสมบัติเนี่ยจะมีระดับอยู่ สาม ระดับก็คือ common นะคะ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์และ สิบสี่เปอร์เซ็นต์และ legendary อีก สองเปอร์เซ็นต์ซึ่งเราเนี่ยก็ไปสุ่มมานะคะจะได้มาเป็น สอง คุณสมบัติอันนี้ก็คืออ่าสีฟ้านะคะเป็น rare นั่นเองทั้งคู่เลย และวิธีการสุ่มเนี่ยก็คือจะสามารถกดตรง on ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนจาก off เนี่ยเป็น on นะ หลังจากนั้นก็ให้กดตัวเลขตรงนี้นะทุกคนที่เป็นเลขสีขาวๆตรงนี้ ในการ random สุ่มตามที่เราเปิด on เลย ก็คือถ้าใครนะอยากได้คุณสมบัติอันไหนก็คือให้ปลด on อันนั้นนะคะ แล้วก็เหมือนจะใส่ได้แค่ สอง อย่างด้วยกันในตอนนี้ แล้วมันจะมีในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งก็คือต้นตระกูล ซึ่งต้นตระกูลเนี่ยเราค่อนข้างดวงดีมากๆนะคะ เพราะว่าได้ตระกูลที่เราเนี่ยต้องการเลยเป็นระดับ rare หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น common เนี่ย แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์และ uncommon อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในส่วนของตระกูลตรงนี้น่าจะมีความพิเศษนิดนึงเพราะว่ามันเป็นตระกูลมิกาซูจิใช่ไหมในส่วนของอันนี้น่าคือเราจะสามารถเรียนรู้อ่าพลังไลชินได้นะคะทุกคนแล้วก็มันเหมือนจะเป็นเทคนิคทุกอย่างที่เกี่ยวกับตระกูลนี้ จะทำการเพิ่มจำนวน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ stamina ในการที่เราจะได้รับขึ้นมา แล้วก็จะมีการ recovery fast มากขึ้นนะคะทุกคนในส่วนของค่า stamina แถมค่า dash cooldown เนี่ยก็เหมือนจะลดน้อยลงอีกด้วยนะคะ คือในส่วนของตระกูลนี้นะคือดีมากๆเหมาะกับเราสุดๆเลยนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปลองดูกันนะว่า มันมีอะไรยังไงกันบ้างในตัวเกมกันเลยดีกว่าเนาะในส่วนของการสุ่มก็เหมือนกันนะคะกดตัวเลขสีขาวตรงนี้แล้วมีที่ให้ใส่โค้ดอยู่ตรงทางด้านล่างเหมือนกัน มันจะมีระบบแรงแรงนะคะ Join Private Server แล้วก็กด Play เนาะส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นการเลือกเซิร์ฟเวอร์อะไรต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะกดสีเขียวเพื่อเป็นการ quick join เข้าไปในตัวเกมกันเลยดีกว่า เอาละค่ะเข้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไปทำการฟาร์มมานะคะ แล้วก็ไปลองสำรวจ map มาในส่วนของอันนี้เนี่ยจะเป็นการ random สุ่มหน้าตาสุ่มสีตาสุ่มสีผม แล้วก็จะมีในส่วนของตระกูลที่เราได้มาอยู่ตรงทางด้านฝั่งล่างสุดนะคะ ซึ่งจะมีตั้งแต่ค่าหลอดสีแดงเนี่ยคือเลือด ค่าสีฟ้าเนี่ยที่เป็นหลอดยาวๆนะคะ จะเป็น stamina หลอดสีส้มคือค่าอาหาร แล้วก็หลอดสีน้ำเงินอีกอันนึงจะเป็นค่าหิวน้ำนั่นเอง แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของบัตรเนี่ยมาให้อันนึงแบบทุกคนจะต้องมีนะ เอาละอย่างต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวระบบเกมกันก่อน ใน map นี้เนี่ยจะมี เอ็น พี ซี เนี่ย random สุ่มเกิดตามแต่ละจุด แล้วก็จะมีในส่วนของตระกูล clan แตกต่างกันไป อย่างเช่นคนนี้เนี่ยจะอยู่ตระกูล เพลงหรือเปล่า เมื่อเรากดคุยอะไรอย่างนี้นะเราจะไม่สามารถกดเข้าดูหรือว่าคุยกับตระกูลนั้นได้นะคะ ถ้าเราไม่ใช่ตระกูลนั้น เพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ตระกูลไหนอย่าลืมดูชื่อ เอ็น พี ซี คนคนนั้นด้วยนะคะ ส่วนปุ่มต่างๆที่ควรรู้เนี่ยจะเป็นปุ่ม W นะคะ เป็นการวิ่งนะ ตัว Q dash ปกติตัว F คือต้องหยิบหมัดมาก่อน แล้วก็จะเป็นการกดตัว F เพื่อเป็นการป้องกันอะไรอย่างนี้ ส่วนตัว M เนี่ยเปิดในส่วนของมือถือขึ้นมานะคะ จะมีการบอกตรงมือถืออยู่ จะมีให้เลือกสี choice ก็คือรูปเงินจะเป็นการ buyable หรือว่าพวก Game Pass ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการ reset สีตา สีผม เปลี่ยนหน้า เปลี่ยน skill reset อะไรแบบนี้ หรือว่าซื้อพวกเหรียญก็ได้นะคะ แล้วก็จะสามารถซื้อในส่วนของ emote ได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งจะใช้เหรียญโทเค็นในการแลกเปลี่ยนตรงนี้ฮะ อย่างต่อไป setting ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีระบบการปรับ low graphic mode เพราะฉะนั้นเราเปิดเอาไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ มันก็เลยภาพมันอาจจะดูแบบกากๆไปหน่อยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาพของเขาเนี่ยสวยมากๆนะ มีการปิดอะไรต่างๆ และปุ่มเนี่ยคือเยอะมากๆ ถ้าใครอยากดูรายละเอียดเนี่ยสามารถดูตรงในมือถือได้นะคะ หรือว่าดูตรงหน้าตัวเกมก็ได้เช่นกัน แล้วก็อันนี้ค่อนข้างสำคัญนะคะ เพราะว่ามันให้อารมณ์คล้ายๆกับการดู stat ของเราในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราไปทำการฟาร์มมานะคะ จะมีตั้งแต่ค่า strength durability speed stamina หรือว่า combat speed แล้วคือเราเนี่ยไปทำการฟาร์มมาเยอะมากขึ้นแล้ว ในส่วนของการที่จะเช็คว่าเราเนี่ยเรามีค่าอะไรเท่าไหร่แล้วนะคะ อย่าลืมอัปเดต โดยการดูตรงหลอดสีเขียวตรงนี้นะคะ เล็กๆ จะมีการให้กดอัปเดตโดยใช้เหรียญสองร้อยเหรียญในการกดนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะกดให้ดูในรอบหนึ่งอ่ะ นี่ ตอนนี้เห็นไหมคะทุกคน ก็คือจะมีการเปลี่ยน stat ตามที่เราฟาร์มไปด้วยนั่นเองนะคะ ก็คืออย่าลืมมาทำการอัปเดตด้วยนะ ถ้าทุกคนคิดว่าเราฟาร์มเยอะแล้วอะไรแบบนี้ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือการ join group ก็คือจะมีการ join group เล่นกับผู้เล่นคนอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันฮะทุกคน แล้วก็จะมีหลอดขีดตรงนี้น่าจะมีการบอกกิโล แล้วก็จะมีการใส่ไอเทมได้ด้วย ซึ่งระบบของเขาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจสุดๆไปเลยนะคะ ในตอนนี้เลย เอาล่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูในส่วนของระบบรับ quest แล้วก็การฟาร์มกันก่อน ซึ่งระบบการฟาร์มเนี่ยจะมีหลายที่มากๆนะคะ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยจะเป็นการฝึกซ้อมโซนของมวยไทยนะคะ นี่ตรงนี้เลย ในส่วนของเทคนิคอะไรอย่างนี้เนี่ยเหมือนจะฝึกยังไม่ได้นะคะนี่เดี๋ยวกดคุยกับอันนี้ให้ดูก่อน เห็นปะเรายังมีค่า strength ไม่พอนะคะ ยังอ่อนแอเกินไป ถ้าใครเนี่ยอยากจะฝึก เราจะต้องทำการทำ quest ภารกิจ อย่างที่เขาบอกก็คืออย่างเช่นอันนี้ก็คือทำการพัง three wooden boards with a punch ก่อนนะคะ ก็คือเราต้องพังไอ้เจ้าตัวแท่นไม้อะไรบางอย่างนะโดยการต่อยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการฝึกตรงนี้เนี่ยไปเรื่อยๆด้วยเช่นกัน แล้วตรงนี้เนี่ยก็คือจะมีการใช้เงินนะคะในการฝึกต่างๆ อย่างเช่นตรงนี้จะเป็นการฝึก spa training อันนี้จะเป็นการฝึกในส่วนของการโหนบาร์นะคะ นี่ก็คือกดตามปุ่มคอมเลย เป็นการฝึกแล้วก็จะสูญเสีย stamina ด้วยเช่นกัน นี่ เออ ฝึก นี่ประมาณนี้ฮะ ถ้ากดผิดเนี่ยจะเป็นการ cancel หยุดใช้ skill ส่วนชั้นบนเนี่ยยังมีอีกนะคะ เดี๋ยวพาไปดู นี่ฮะขึ้นมาข้างบน จะมีนี่เป็นการฝึก Shadow Training ฝึกความทนทานนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของน่าจะเป็นพวกเกราะนะคะ เวลาโดนใครโจมตีเนี่ยน่าจะอึดขึ้นนะคะ โดยใช้เงินเนี่ยตามนี้เลย ก็คือสามารถซื้อได้หลายอย่างเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีอะไรให้ทำเนี่ยเยอะมากๆในตอนนี้เลยด้วยนะ มาเดี๋ยวทำการซื้อไอ้นี่ให้ดูสักอันหนึ่ง Spa Training กดซื้อมานะคะจะใช้เงิน สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญ ซึ่งมันจะอ่าใส่นวมให้กับเรานะคะ แล้วก็ต่อยตรงนี้ นี่ เออ ต่อยตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นการเพิ่มค่า strength ให้กับเรานะ ดูจากลักษณะแล้วนะคะทุกคน ฝึกความต่อยแรงขึ้นนั่นเอง ดูเออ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 เป็นไง ต่อยไปสักพักนึงเนี่ยเดี๋ยวนวมเนี่ยมันจะหายไปนะคะ แล้วก็ต้องซื้อเรื่อยๆเลย เรียบร้อย อ่ะ หมดแล้วค่ะประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราพามาดูตรงนี้ก่อน อันนี้จะเป็นการฝึกโซนความเร็ว speed ให้กับเราได้นะคะ ซึ่งจะสามารถเพิ่มค่า speed ตรงนี้โดยการมาฝึกตรงลู่วิ่งตรงนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับ quest ของแบบนี้กันก่อนแล้วกันเนาะเอ้ยแต่ว่าก่อนจะไปเดี๋ยวเราพามาดูตระกูลของเราก่อน ตระกูลของเราคือเป็นมิคาซูชินะคะ มิคาซูจิอะไรอย่างนี้ด้วยแต่เราเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยมาดู เอ็น พี ซี ที่อยู่ตรงนี้กันก่อนนะคะ มาเดี๋ยวเราจะโอ้ โอเค หมดลมเป็นหมดสติ ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยตรงทางด้านหลอดสีฟ้าเนี่ยมันแดงไปแล้วนะคะ ก็คือหมดและค่า stamina ถ้าทุกคนใช้ค่า stamina เนี่ยหมดไปเร็วหรือจนหมด เราจะล้มลงเองอัตโนมัตินะคะ <laughs> ก็ต้องรอรีรอมันรีอะรอมันสักพักนึงอะมันถึงจะรีได้นะคะ ลุกขึ้นมาย่างเรียบร้อยอะแล้วก็กลับไปวิ่งกันต่อ ตรงนี้น่าจะมีในของตระกูลของเราเนี่ยอยู่คนนึงนะคะนี่นี่มาให้มาคุยกับคนนี้ ถ้าใครเป็นตระกูลมิคาซูจิเหมือนกับเรานะให้มาคุยกับ เอ็น พี ซี ที่อยู่ตรงสวนสาธารณะตรงนี้เลย กดตัว E แล้วก็จะสามารถกดคุยกับไบโยมิคาสุจิได้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาจะถามว่าเราต้องการที่จะ evo ในส่วนของพลังของเราให้กลายเป็นไลชินสไตล์หรือเปล่า ถ้าเรากดยืนยันเนี่ยคือเราก็จะสามารถทำได้เลย แต่ว่าอันนี้เราจะต้องมีค่า speed ก่อนนะคะ ซึ่งค่า speed เราเนี่ยเหมือนจะยังแบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องฝึกมากขึ้น แล้วก็ต้องทำให้ตรงตามเป้าหมายด้วย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องทำเท่าไหร่นะในตอนนี้ ตรงนี้ก็คือจะมีให้ฝึกเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีคุยกับ เอ็น พี ซี ตามแต่ละสถานที่ด้วยนะคะทุกคน เออ ถ้าใครอยากฝึกอันไหนจะมีที่การ push up squat แล้วก็ sit up เนี่ยมีให้เพิ่มขึ้นมาด้วยสำหรับตรงจุดนี้นะไปเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันดีกว่า คราวนี้เนี่ยเราจะไปรับ quest ของจริง มาเดี๋ยวเราจะออกมาตรงนี้ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตรงอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นเนี่ยจะมีที่ป้ายบิลบอร์ดรับ quest อยู่ด้วย เอ้ยตรงนี้ก็มีเหมือนกัน นี่ตรงนี้ก็มีเหมือนกันลืมไปได้ยังไงเอ่ย ตรงนี้ทุกคนรับ quest ตรงนี้นะคะ มันก็จะได้เงินเนี่ยแตกต่างและร่วมกันไปด้วยนะ อย่างเช่นเดี๋ยวเราจะรับเป็น quest take down graffiti around the city กันเพราะว่าจะได้เงินเนี่ยเยอะมากๆ แล้วมันก็จะมีจุด mark บอกนะคะว่าเราเนี่ยจะต้องอ่าในส่วนของเคลียร์ตัวป้ายกราฟฟิตี้เนี่ยที่ไหนบ้างอะไรต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นดูเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยมีเยอะ แล้วก็ในส่วนของโซนที่ทุกคนเนี่ยเข้ามาครั้งแรกจะมีให้เลือกอยู่สองโซนด้วยกัน นั่นก็คือในเมืองนะคะ ซึ่งเราก็เลือกมาในนี้แล้วก็ชั้นใต้ดิน ซึ่งถ้าใครเนี่ยเลือกบริเวณชั้นใต้ดินเนี่ยเหมือนจะต้องต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นแล้วมันจะเพิ่มอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ให้ทุกคนเนี่ยไปลองอ่านกันมาดูก่อนได้นะคะ เข้ามาในนี้ก่อน นี่ เอาอีกแล้ว stamina หมดอีกแล้ว โอ้โห เอาละมาลุกแล้วในส่วนของ quest มาเดี๋ยวเราจะมาเคลียร์กราฟฟิตี้กันนะคะ มาถึงสักที นี่ quest ก็จะง่ายๆอ่ะ มีให้เป็นแบบกวาดเก็บดินนะคะ หรือว่าไปทำการเช็ดกราฟฟิตี้ตรงนี้ออกอะไรอย่างนี้ เช็ดกราฟฟิตี้แบบ โอเค ตรงนี้นั่นก็คือจะมีร้านค้าขายอาหารแล้วก็ขายน้ำไม่แตกต่างกันไปด้วย อย่างเช่นตรงนี้จะมีการขายพวกสมูทตี้นะคะ แล้วก็จะใช้เงินเนี่ยในการอันนี้สามารถเก็บได้ด้วยนะซึ่งมันก็จะมีน้ำหนักของแต่ละชิ้น ในการที่เก็บใส่ inventory ได้ด้วยเช่นกันนะคะทุกคน เออ เหมือนว่าถ้าใส่ของหนักเกินมันอาจจะเดินช้าหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ เอาล่ะมาเลยเราจะเข้ามาในแบงค์นี้กันก่อน จะมีการให้ซื้อ bank card ด้วย ในส่วนของ bank card ซื้อแล้วได้อะไรงั้นเดี๋ยวเรามาลองดู อ่ะซื้อมา bank card มีอ๋อ เป็นนี่แน่เลยฮะบัตรธนาคาร อ่ะสมมติเดี๋ยวเดี๋ยวลองหาตู้ธนาคารสักตู้กดดิ หรือว่ากดต้องใส่บัตรก่อน ใช่ไหมถูกไหมเอ้ยหรือว่าไม่ใช่ หรือว่ากดคุยกับ bank manager ลองดูซิ Hey it seems you don't have a bank account อ๋อ ต้องการสร้าง bank account ก่อน สองพัน ด้วยซ้ำ Oh my god ถ้าสร้างล่ะ โอเค สร้าง bank account เรียบร้อย เพราะฉะนั้นอย่าบอกนะว่าเราจะสามารถ ไอ้นี่ได้แล้ว ลองดูดิ แป๊บหนึ่ง นี่ไงโอ้โหคราวนี้ก็จะสามารถกดตู้ เอ ที เอ็ม ได้แล้วนะคะ พกพาได้สะดวกดีจริงๆ นี่สามารถเหมือนจะฝากเงินอะไรอย่างนี้ได้ สมมติเราฝาก ห้าร้อย deposit นี่ไง เรียบร้อยค่ะ ก็คือจะสามารถฝากแล้วก็ถอนมาสักร้อยหนึ่งได้ไหมโอ้โห โคตรแจ่มว้าวอ่ะทุกคน แบบนี้ถือว่าเอาเรื่องมากๆนะคะ ระบบการ roleplay นี่คือสุดสมจริงมากๆเลย นี่ประมาณนี้ค่ะทุกคนจะมีระบบการลงแบงค์ คือสามารถกดตู้ เอ ที เอ็ม ได้ทั่วบริเวณทั่ว map แล้วแล้วค่ะในตอนนี้นะต้องไปทำการสร้างบัญชีธนาคารก่อน อันนี้ก็คือจะมีการฝึกซูโม่ด้วย ในส่วนของตระกูลของเราเนี่ยยังมีอีกสถานที่หนึ่งนะคะ เมื่อเราทำการฝึกไลชินเสร็จแล้ว หรือว่าคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวแรกเสร็จเนี่ย เราสามารถมาอยู่บริเวณตรงนี้ได้นะคะ มันจะมี เอ็น พี ซี คนหนึ่งนะ ใช่คนนี้หรือเปล่า เดี๋ยวดูดิ อ่า ไม่ใช่ จะมีคนคนหนึ่งนะคะ เป็นตระกูลของเราเนี่ยอยู่ในนี้ด้วยซ้ำคนหนึ่ง และเราเนี่ยจะสามารถทำการ อีโว นะคะในส่วนของตระกูลของเราได้ นี่คนนี้ฮะ คนนี้คือเลมิคาซูชิกดท้อขึ้นมา เราสามารถเรียนรู้สไตล์ หรือว่าเป็นการเรียนเทคนิคจากคนนี้ได้เช่นกันอ่า ในตอนนี้ก็คือยังทำอะไรไม่ได้นะ เพราะว่าเราจะต้องทำ quest ให้มันสำเร็จก่อนเพราะว่ามันจะต้องใช้เวลานะคะในการฟาร์มตรงนี้ด้วย ส่วนเทคนิคเนี่ยจะมีการสอน Lightning Flash กับ Sunfire นะคะนะกดสมมุติกดอันนี้ไปก็ยังฝึกไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากฝึกอะไรอย่างนี้นะคะแนะนำว่าให้ไปฝึกค่า Strength Speed แล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยมาให้เยอะก่อน แล้วก็ตระกูลเนี่ยของเรายังมี Special เทคนิคอยู่ด้วยนะคะนั่นก็คือตัวละครนะจากมหาวิทยาลัยผนึกมารนะคะเหมือนจะเป็นพ่อของนานามิใช่ไหมเหมือนเราจะเคยเห็นแต่ว่าไม่เคยดูนะนี่เมื่อเราทำการกดคุยแล้วมันเป็นตระกูลเดียวกับเราเนี่ยเราก็จะสามารถเรียนรู้เทคนิคจากคนนี้ได้เหมือนกัน อันนี้ไม่ชัวร์นะว่า อันนี้ยังไม่ชัวร์นะคะว่าคนตระกูลอื่นเนี่ยสามารถฝึกได้ไหมใครรู้ก็บอกตรงนี้ได้นะ นี่ก็คือเราจะสามารถกดคุยแล้วก็มาฝึก skill Overdrive ได้นะคะ นี่ แต่อย่างก่อนอย่างสุดท้ายเลยก็คือต้องไปฝึกพลังมาก่อนอยู่ดี และอย่างสุดท้ายที่เราจะมามาดูนะคะ ก็คือตึกสีขาวตรงนี้เลยมันจะมีการให้ซื้ เป็น bandage ได้นะคะ breathing mask หน้ากากหายใจและ full body evolution คืออันนี้ก็คือสามารถซื้อได้หลาย ๆ อย่างนะคะแบบเขามีอะไรให้ทำเยอะมาก ๆ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาลองเล่นแบบนี้ดูเนี่ยแนะนำว่าให้มาลองเล่นกันนะคะ เป็นแบบแนวต่อสู้ฟาร์ม quest ที่ดุเดือดนะคะ มีการแนวจำลอง roleplay ที่มีให้ฝึกเยอะมาก ๆ การฝึกเทคนิคจากต้นตระกูลของเรา แล้วก็ฝึกเทคนิคอื่น ๆ อะไรอย่างนี้ก็คือสามารถมาลองดูกันได้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวก buff ที่เราได้ด้วยอีกต่างหาก คือมันมีอะไรให้ทำเยอะอะเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะรีวิวเอาไว้ประมาณนี้ ถ้าใครอยากดูกันต่อเนี่ยก็ลองมาพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ หรือใครมีข้อมูลแนะนำลองมาพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เช่นกันนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนแล้วกันเนาะ เอาไว้เจอกันนะคะในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม